สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ ทางการเฉลยเรียบร้อยนะครับ โคโรโบประจำเดือนมิถุนายนครับก็เป็นเรื่องของม็อบไซโคหนึ่งร้อยคนพลังจิตนะครับอัดตามรูปนี้เลยนะส่วนผู้วาดนะเป็นผู้วาดเดียวกันกับวันพันแมนครับอาจารย์วันเป็นผู้วาดนะอันนี้คือผมเพิ่งไปดูข้อมูลมาหลังจากที่ได้รู้ครับว่าเป็นเรื่องม็อบอ่านะครับในส่วนของอ่า stream ครับที่ช่อง YouTube ทางการอันนี้ก็ทำคลิปกลับขอไปไปเรียบร้อยนะครับเนื่องจากว่าเขาไม่ได้เฉลยเขาให้คำใบ้มานะครับแล้วก็ให้มานะตอนนั้นน่ะผมก็หาข้อมูลนะตอนนั้นมันก็ไม่คิดว่ามีเรื่องม็อบคือผมไม่เคยรู้ว่ามีเรื่องม็อบมาก่อนนะแต่นี้ก็ได้แจ้งไปแล้วนะใน stream ตั้งแต่วันเสาร์นะครับแล้วก็ทำคลิปนะครับบอกไปเรียบร้อยแล้วเอาเผื่อบางคนไม่รู้นะอ่ะก็กล่าวขอไปไปแล้วนะครับอ่ะส่วนกำหนดการนะครับปิดเปิดเซิร์ฟอ่าดูในประกาศได้นะครับของวันพรุ่งนี้นะวันพุธที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับเซิร์ฟก็จะปิดตั้งแต่ตีสี่นะครับกำหนดการเป็นเปิดสิบโมงเช้านะครับซึ่งข้อมูลเบื้องต้นที่ได้มาเนี่ยไม่มีอ่าอัปเดตหลังบ้านนะครับฉะนั้นเนี่ยเซิร์ฟน่าจะเปิดได้ตรงตามเวลานะถ้าจะเลื่อนนะครับก็เหตุผลเดียวน่าจะเป็นเรื่องของราคา ruby ใน store อ่าโปรโมชั่นขึ้นไม่พร้อมกันราคามีการปรับเปลี่ยนไหมเดี๋ยวพวกนี้รอลุ้นกันนะครับว่าสิบโมงเช้าอาจะเปิดได้ตรงตามเวลาหรือเปล่านะครับอันเดี๋ยววันนี้มาคุยกันเรื่องของรายละเอียด Ranger นะครับแล้วก็เกียร์ก็ได้แจ้งไปแล้วแต่เดี๋ยวพูดกันอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะก่อนอื่นขอโปรโมทเพจซื้อขาย ไอ ดี เกม Line Ranger นะครับทาโร่เรนเจอร์อยากได้ ไอ ดี ตึงๆต้องนึกถึงทาโร่เรนเจอร์นะอ่ะเผื่อเปิดกาชาแล้วแบบเกลือยับยับเลยนะครับโคโรโบตัวเก่าคู่เทพโหดๆเปิดไม่ได้แต่ยังอยากได้นะครับอ่าแสงมืดตึงๆนะก็ไปที่เพจทาโร่เรนเจอร์อ่ะเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะอ่าอยากได้ ไอ ดี แบบไหนโคโรโบคู่เทพแบบไหนแสงมืดแบบไหนนะครับก็ไปดูเบื้องต้นที่เพจอ่าอยากได้ตรงๆก็ทักแชทสอบถามไปที่เพจทาโร่เรนเจอร์นะครับก็ไปตามลิงก์ที่ผมแปะเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับ อ่ะโคโรโบนะครับก็เป็นม็อบไซโคหนึ่งร้อยคนพลังจิตนะครับตัวละครทั้งหมดห้าตัวตามนี้เลยจริงๆปกติมันจะต้องมีหกไหมก็คืออ่าในตู้กาชาสี่นะครับตัวแจกฟรีหนึ่งนะครับแล้วก็ป้อมหนึ่งนะครับอันนี้คือมาทั้งหมดห้าตัวนะครับเอาเบื้องต้นก็คงจะเป็นประมาณนี้คือข้อมูลเพิ่มเติมผมไม่กล้าขอและกลัวโดนบิดนะครับอ่ะพระเอกนะครับพระเอกก็คือม็อบ อ่าพระเอกเป็นม็อบนะครับคู่เทพนะครับก็เป็นอาจารย์เรเกนนะครับคู่นี้จะเป็นคู่เทพแล้วก็เป็นตัว Ranger เก้าดาวนะครับอันนี้บอกก่อนนะว่าวันพรุ่งนี้นะครับพุธที่สามสิบเอ็ดพฤษภานะครับตอนสี่ทุ่มนะครับจะเป็นการเพิ่มโอกาสซึ่งเขาบอกมาว่าเพิ่มโอกาสเนี่ยเป็นคู่แยกมาก่อนคู่เทพอ่ะสุดท้ายต้องรอลุ้นนะผมยังอยากให้เป็นคู่เทพมาก่อนนะจะได้ถล่มเปิดกันนะครับแต่ก็แน่นอนหลักก็จะเป็นม็อบมาแน่ๆหนึ่งตัวอีกตัวหนึ่งถ้าเกิดเป็นคู่แยกก็คงจะเป็นตัวอื่นนะครับคือคำใบ้เนี่ยคู่รองเนี่ยอ่าตัวคู่เทพอ่ะเขาบอกว่าเป็นหัวเหลืองคือผมก็ตอนนั้นน่ะเรายังคิดว่าเป็นบูล็อกอยู่นะครับเราก็เลยบอกว่ามันไม่น่าใช่หัวเหลืองนะมันดูเป็นแนวหัวส้มข้อนี้ไม่มีใครเถียงผมเลยผมก็เลยบอกว่าเออสรุปเป็นหัวเหลืองหรือหัวส้มนะเพราะว่าจากรูปเนี่ยผมก็มองว่าอาจารย์เลเกนก็ดูเป็นหัวส้มนะครับอ่ะส่วนครับตัวคู่รองอ่ะที่ไม่ใช่คู่เทพนะเทรุอ่าเทรุกินะครับอันนี้หัวเหลืองของจริงนะครับอ่ะซึ่งไม่ใช่คู่เทพนะเป็นตัวรองนะครับแล้วก็ริสึนะครับริสึนี่เป็นน้องชายของม็อบอ่าน้องชายแท้ๆไหมอ่าน่าจะใช่นะคือเพิ่งไปดูข้อมูลมาตั้งแต่เมื่อวันเสาร์นะครับว่าแบบอ่ะเรื่องนี้เป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็ริสึนะน้องชายม็อบนะครับก็ไม่ใช่คู่เทพเป็นตัวรองเช่นเดียวกันนะส่วนผีไฟเอคุโบะอ่านะครับเป็นน้องๆบอกว่าอ่าเขาเคยเป็นศัตรูมาก่อนคือตรงเนี้ยเสียดายตรงที่ว่ามันไม่มีอยู่ในคำใบ้ผมก็เลยไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องนี้คือด้วยไม่รู้จักอยู่แล้วนะครับคือถ้าเกิดบอกว่ามีคำใบ้ที่เกี่ยวกับผีเนี่ยแน่นอนบูล็อกมันต้องโดนตัดไปตั้งแต่แรกๆแบบนี้มันไม่มีไงโอ้โหคือแบบสุดมากนะครับอ่ะเอคุโบะฝีไฟนะครับเคยเป็นศัตรูมาก่อนครับแล้วก็สุดท้ายก็กลายมาเป็นตัวอ่า support ทางฝั่งพระเอกนะครับอ่ะส่วนป้อมก็ตามรูปก็เป็นเอคุโบะนะตอนที่ได้คุยไปก่อนหน้าเนี่ยผมก็ถามเขาว่าป้อมเป็นอะไรป้อมเป็นสิ่งมีชีวิตหรือเปล่าเขาว่าไม่บอกผมเขาแบบตะกุกตะกักแล้วก็ไม่บอกอะไรเลยเพราะว่าตอนนั้นนะผมคิดว่าเป็นบูล็อกคิดว่าป้อมเป็นสนามหรือเป็นรูปรูปฟุตบอลอะไรประมาณนี้นะคือเขาไม่บอกถ้าเขาบอกว่าเป็นเป็นผีอย่างเงี้ยโอ้โหใช่เลยมันจะต้องตัดเรื่องนั้นเอาไปก่อนเออแล้วก็ผมก็จะไปหาข้อมูลทางอื่นปรากฏว่าไม่ได้บอกนะก็เลยสรุปว่าป้อมเป็นเอคูโบะนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวแจกฟรีด้วยอันนี้เดาอยู่นะอาจจะคิดว่าน่าจะเป็นตัวแจกฟรีเพราะผมมองว่าอ่าเดี๋ยวอ่า raid boss โคลาโบมันต้องมานะครับถ้า raid boss เป็นแบบตัวเอคูโบะเนี่ยมันจะดูแบบดูเท่ๆหน่อยอ่านะครับอ่ะส่วนตัวแจกฟรีก็ถ้าถ้าสมมุติว่าเอคูโบะเป็นบอส raid โคลาโบก็จะเป็นตัวแจกฟรีนะครับซึ่ง rate drop อ่านะครับด่านพิเศษโคลาโบนะครับเขาจะเพิ่ม rate drop ง่ายขึ้นเหมือนตั้งแต่รอบโคคิวทัสอ่าตั้งแต่รอบนั้นเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะเป็นการเพิ่ม rate ให้มัน drop ง่ายขึ้นอ่าถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะกับใครชอบเรื่องนี้นะครับผมนี่เก็บแน่นอนครับ ไอ ดี หลักนะครับ อ่าส่วนรายละเอียดของตัวละครนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเบื้องต้นเนี่ยรายละเอียดพวกนี้สามารถเปลี่ยนได้อย่างรอบอ่า Attack on Titan Final Season เนี่ยขนาดผมไปทดสอบกับตัวนะ เห็นมากับตานะครับยังมีการเปลี่ยนธาตุได้เลยนะครับ อ่ะอันนี้นะเบื้องต้นข้อมูลที่ได้มานะครับม็อบเป็นพระเอกนะครับก็จะเป็นไหวพริบไม้นะครับแล้วก็ skill เบื้องต้นเนี่ยจะเป็น damage ทะลุแน่ๆส่วน skill พ่วงเป็นอะไรไม่รู้เดี๋ยวรอลุ้นนะแต่เบื้องต้นจะเป็น damage ทะลุนะครับแล้วก็มี skill buff อ่ะส่วน skill buff มีอะไรก็ไม่รู้นะครับก็เดี๋ยวไปรอดูกันอีกทีนะครับอ่ะส่วนความสามารถ hyper นะครับก็แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับอันนี้ก็ทำคลิปแจ้งไปแล้วนะว่า อยู่ในกลุ่มเมื่อออกปฏิบัติการก็คือเป็นเหมือนรอบเดียวกับ Re:Zero นะครับแล้วก็ Overlord นะครับ น่าจะต้องมีค่าแฝงคริเพราะว่าทั้ง Re:Zero Overlord คู่เทพเน้นนะคู่เทพนะครับก็จะมีค่าแฝงครินะครับ ซึ่งครับจากรูปเนี่ยเหมือนปล่อยตัวมาแล้วอ่ะเหมือนมันติด stun มากกว่านะเหมือนเป็นรูป skill เดียวกับน่าจะของเอมิเลียนะครับก็คือ stun นะครับอันเนี้ยเขาบอกมาว่าคู่เทพนะครับซึ่งน่าจะตัวเดียวเพราะว่าเมื่อเทียบกับรอบ Re:Zero กับ Overlord เนี่ยคู่เทพก็ติดไม่เหมือนกันติดสถานะไม่เหมือนกันนะซึ่งเขาบอกมาว่าตัวม็อบเนี่ยจะปล่อยออกมาแล้วเนี่ยสุ่มศัตรูนะครับตายหนึ่งตัวแต่คิดว่าคงจะกำหนดสายนะอ่าสายหรือธาตุก็ตามนั้นนะก็กำหนดสายหรือธาตุนั้นๆเนี่ยสุ่มตายหนึ่งตัวอันนี้คือข้อมูลเขาบอกนะด้วยความที่ว่าใช้พลังจิตปล่อยออกมาแล้วศัตรูสุ่มตายหนึ่งตัวนะครับตามสายนั้นๆนะครับอ่านะครับแต่สุดท้ายเดี๋ยวต้องรอดูนะเพราะว่าตรงนี้เขาอ่าคุยกันมาว่ามันมีข้อถกเถียงนะครับอยู่บนโต๊ะประชุมว่ามันจะโหดไปหรือเปล่าอ่าประมาณนั้นเพราะผมทดสอบพีชีพสองแต่คนละอันนะพีชีพสองนี่ก็ก็ติดดีอยู่เหมือนกันนะอันนี้ก็เลยเขาก็มองว่าแค่ปล่อยตัวมาแล้วแบบสุ่มตาทันทีมันจะโหดไหมอันนี้เดี๋ยวต้องดูนะครับว่าสุดท้ายเขาจะมีการปรับรายละเอียดไหมหรือเปลี่ยนไปเป็นสถานะอื่นๆไปเลยอ่าใบ stun กระเด็นเดี๋ยวรอดูนะอยากให้เป็นปล่อยตัวออกมาแล้วสุ่มตายเอออยากให้โหดๆไปเลยนะนะครับแล้วก็โคลาโบกลุ่มนี้นะครับเมื่อออกปฏิบัติการยังไงเขามี cooldown หกวิอยู่แล้วนะครับก็คืออ่าติดไปแล้วหนึ่งครั้งเนี่ยก็ต้องรอหกวินาทีแต่ว่าหกวินาที อ่ะเดี๋ยวต้องรอดูดีกว่าผมไม่รู้เรื่องรายละเอียดนะว่ามันจะยังไงนะครับแต่ว่าอ่า cooldown มันมีอยู่แล้วนะครับหกวินาทีของกลุ่มความสามารถเมื่อออกปฏิบัติการนะครับอ่ะส่วนตัวคู่เทพนะครับก็สุดท้ายเป็นอาจารย์เรเกนนะตามที่น้องๆบอกกันนะครับก็เป็นพลังไฟนะอ่าสุดท้ายต้องลุ้นว่าจะเป็น damage ทะลุหรือเปล่าอ่าอาจจะมาแนวแนวเดียโบสองไหมอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูนะก็อยากให้เป็น damage ทะลุนะครับอ่านะครับแล้วก็มี buff อยู่แล้วตามปกตินะส่วนความสามารถเป็นเมื่อออกปฏิบัติการนะแต่อยู่ที่ว่าจะเป็นออกปฏิบัติการแล้วเป็นยังไงนะจะเป็น stun เป็นใบเป็นกระเด็นหรือเป็นสุ่มตายหนึ่งตัวอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูนะครับก็อาจจะไม่ตรงกันกับตัวม็อบก็ได้แต่เป็นเมื่อออกปฏิบัติการแล้วก็สถานะต้องลุ้นกันนะครับอ่าก็แน่นอนนะทั้งม็อบทั้งตัวของอาจารย์เรเกนนะครับก็จะต้องมีค่าแฝงติดคริอ่าเหมือน Re:Zero กับ Overlord นะครับซึ่งครับ ค่าแฝงเห็นนะจากรูปนะอันนี้คือชัดเจนมากเลยนะครับว่ากระโดดถีบขาคู่ติดคริ อ่านะครับกระโดดถีบขาคู่ติดครินะฉะนั้นเนี่ย ทั้งเรเกนทั้งม็อบติดคริแน่นอนค่าแฝงน่าจะมาอย่างแน่นอนนะครับอ่านะครับแล้วก็อ่าเดี๋ยวต้องรอดูว่าสุดท้ายเป็นยังไงอ่ะส่วนตัวของอ่าเทรุนะครับแล้วก็ริสึอันนี้ไม่มีข้อมูลอ่าเพราะว่าเป็นตัวที่รองลงมาก็อ่าความเก่งก็ต้องรอดูว่ามันจะเก่งแบบใช้งานได้ไหมหรือแบบใช้งานไม่ได้เลยนะตามฉบับของตัวเกมนะถ้าไม่เก่งก็เขาก็แบบเป็นเน้นสะสมนะครับอ่าส่วนเกียร์นะครับก็ได้แจ้งไปเรียบร้อยนะครับว่าเกียร์แปดดาวทั้งหมดเนี่ยจะเป็นเกียร์ตกแต่งอ่ามาทั้งหมดสามชิ้นนะครับสามชิ้นสามธาตุนะพื้นฐานเป็นรถแร่นะครับที่เหลือค่าที่เอามาเสริมก็จะเป็นพวกหลบ skill ต้าน skill อ่าดูดีสุดก็เป็นลด damage อ่าสุดท้ายเดี๋ยวต้องรอดูนะว่ามีอะไรนอกเหนือจากนี้อีกหรือเปล่านะครับส่วน skill บวกนะครับก็จะเป็นอมตะนานขึ้นหนึ่งชิ้นอ่าแล้วก็เป็นเพิ่มพลังโจมตีอ่าซึ่งเพิ่มพลังโจมตีเนี่ยไม่นับ damage skill นะอ่า buff ตีธรรมดาอย่างเดียวแต่ผมบอกไปแล้วว่าเดี๋ยวนี้พวกทาง cri ทางอะไรพวกนี้มันค่อนข้างจะโหดแล้วก็ค่าแฝง cri เงี้ย buff เพิ่มพลังโจมตีนะครับมันก็ทำให้ตีแรงขึ้นได้ด้วยฉะนั้นเนี่ยถ้ามีก็น่าจะเสริมความโหดได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวต้องมีแล้วก็ต้องทดสอบกันอีกทีนะว่าสุดท้ายจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ชิ้นสุดท้ายจะเป็นหลบ skill ดีขึ้นนะครับส่วนเจ็ดดาวสองชิ้นกับหกดาวหนึ่งชิ้นอันนี้ไม่มีข้อมูลเลยนะครับอยากจะรู้เหมือนกันว่าเจ็ดดาวสองชิ้นจะเป็นชนิดไหนอ่าจะเป็นชนิดไหนจะเป็นตกแต่งเหมาทั้งหมดทุกชิ้นหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าจะยังไงนะครับแล้วก็หกดาวเช่นเดียวกันนะยังถูกคงเอาไว้นะครับเพราะเขาบอกว่ามันก็ถือว่าเป็นเกียร์ rare นะครับฉะนั้นการันตี สามพัน ก็จะมีหกดาวอยู่นะครับส่วนการันตี ห้าพัน เนี่ยต้องไปลุ้นอ่า เพราะว่าเราขอไปว่าให้เอาหกดาวออกเพราะอย่างรอบนี้คลิปเมื่อเช้าไปดูแล้วกันนะโหเปิดทิ้งทวนออกแบบยับเลยครับแปดดาวนี้ออกเยอะมากอ่ะใครอยากเปิดก็ตัดสินใจดีๆนะโคโรโบจอดจะมาแล้วนะครับ อ่ะส่วนเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนิดหน่อยนะครับสำนักพิมพ์รอบนี้เป็นของโชงะกุกังนะซึ่งนะในเกม Ranger เนี่ยที่เคย collab ไปแล้วเนี่ยก็จะมีอินุยาชะนะครับมีโคนันนะพวกนี้มาแล้วนะแล้วก็ม็อบเป็นล่าสุดนะส่วนวันพันแมนไม่ได้มาในปีนี้ปีหน้าค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับส่วนอื่นๆอ่ะก็มีรันมาโหรันมานี่ตั้งแต่ยุคเก้าสิบเลยนะครับแฮมทาโร่โหเหมือนเหมือนกันละยุคเก้าสิบเหมือนกันนะครับแล้วก็โปเกมอนอ่าแล้วก็มีเรื่องอื่นๆอีกอ่ะแต่ว่าเป็นในอนาคตนะในอนาคตนะก็ไม่ใช่ในปีนี้อันเดี๋ยวปีนี้ค่อยว่ากันอีกทีเหลือสามโคโรโบสุดท้ายก็ถือว่าเป็นโคโรโบที่ค่อนข้างจะตึงอยู่เหมือนกันนะอ่ะส่วนม็อบไซโคหนึ่งร้อยคนพลังจิตนะครับที่อ่าอาจจะคิดว่าแบบเหมือนเป็นโคโรโบพักผ่อนไหมแต่พอเป็นความสามารถ hyper ออกปฏิบัติการปุ๊บเนี่ยผมว่าก็ไม่น่าจะพักผ่อนแหละอย่างน้อยมีค่าแฝงติด cri นะครับก็อย่างที่บอกไปแล้วนะว่าก็ด่านยากหอคอยพวกนี้จะช่วยได้เยอะมากส่วน พี วี พี เนี่ยต้องรอดูนะครับว่า เกมจะอวยเป็นพิเศษไหมอย่างรอบ D Zero เนี่ยเขาจัดค่าแฝงแบบโหดมากนะครับอ่ายืนก็ยืนนานด้วยนะครับค่าแฝงคริก็หนักนะครับแต่พอเป็นรอบ Overlord เนี่ยก็มีการปรับลดระดับลงมานะครับไม่ให้โหดมากอ่าเพราะว่ามันมีปัญหาในเกมเยอะอยู่เหมือนกันนะมีการแจ้งมาเยอะ Overlord ก็เลยมีการปรับนะครับให้มันแบบต่ำแต่ว่าพอปรับต่ำปุ๊บมันต่ำกว่า D Zero อีกนะอ่ะฉะนั้นรอบนี้ม็อบไซโคหนึ่งร้อยคนพลังจิตต้องรอดูนะครับว่ามันจะโหดในระดับไหนแต่มีค่าแฝงคือแน่นอนว่าใช้ประโยชน์ได้เยอะอย่างแน่นอนที่เหลือก็ต้องรอดูนะครับว่าเมื่อออกปฏิบัติการจะเป็นการสุ่มตายหนึ่งตัวหรือเปล่าเน้นไปที่ตัวม็อบตัวเดียวแล้วนะครับสุ่มตายหนึ่งตัวเนี่ยน่าจะเป็นตัวม็อบตัวเดียวแล้วเพราะว่าเขามีพลังจิตส่วนจานเลเกนเนี่ยน่าจะเป็นออกปฏิบัติการแล้วก็เป็นสถานะอื่นๆนะน่าจะเป็น stun กระเด็นใบอะไรก็ว่ากันไปนะครับส่วนครีก็ติดแน่ๆครับคู่เทพอ่าเพราะว่าตามรูปอาจารย์เลเกนก็ติดครินะกระโดดถีบขาคู่นะครับอ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับอ่ะทิ้งท้ายกันด้วย Taro Ranger ครับอ่าเพจซื้อขายดีเกม Ranger ครับอยากได้ ไอ ดี ตึงๆต้องนึกถึง Taro Ranger ครับก็ไปดูกันที่เพจอ่านะครับหรืออยากจะได้อ่า request ไว้ครับโคโรโบคู่เทพตัวไหนแสงมืดแบบไหนก็ทักแชทสอบถามไปที่เพจ Taro Ranger อ่ะเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะแล้วก็ไปกันที่เพจ Taro Ranger นะครับวันนี้ประมาณนี้เตรียมพร้อมกันนะครับวันพรุ่งนี้โคโรโบมาเรียบร้อยอ่าตัวกาชากับรูบี้พร้อมกันหรือยังนะครับเพราะว่า Ranger ผมว่า Ranger น่าสนใจส่วนเกียร์ก็เดี๋ยวรอดูทีนะครับว่าอ่ามันจะเป็นยังไงบ้างอย่างเกียร์รอบนี้นะครับดาบราชาจระเข้นะครับพอจบรอบปุ๊บเกียร์ถูกเอาออกจากตู้กาชานะอ่าคลิปเมื่อเช้าไปดูแล้วกันนะครับว่าจะเปิดดีหรือไม่เปิดดีนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้กันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ